ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันศุกร์วันที่ 2 เดือนที่ 6 ในหัวข้อเรื่อง เราเป็นสถานนมัสการที่บริสุทธิ์ของพระองค์ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม สดุดีบทที่ 68 ข้อที่ 8 แผ่นดินโลกก็สั่นไหว ท้องฟ้าก็เทฝนลงมา ต่อพระพักตร์พระเจ้า คือพระเจ้าแห่งภูเขาซีนัย ต่อพระพักตร์พระเจ้า คือพระเจ้าของอิสราเอล พี่น้องขา พระคัมภีร์กล่าวว่า ท่านทั้งหลายรู้แล้วไม่ใช่หรือว่า พวกท่านเป็นวิหารของพระเจ้า และพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในพวกท่าน 1 โครินธ์บทที่ 3 ข้อที่ 16 นั่นหมายความว่า คุณคือบ้านของพระเจ้า สถานนมัสการที่บริสุทธิ์ของพระองค์ ฮีบรูบทที่ 3 ข้อที่ 1 กล่าวว่า เพราะฉะนั้นพี่น้องผู้บริสุทธิ์ ผู้มีส่วนร่วมในการทรงเรียกจากสวรรค์ โคโลสีบทที่ 1 ข้อที่ 22 ฉบับ CEV กล่าวว่า พระเจ้าทรงสร้างสันติสุขกับพวกท่าน และบัดนี้พระองค์ทรงให้พวกท่านยืนอยู่ในการทรงสถิตของพระองค์ ในฐานะผู้บริสุทธิ์ และไร้ตำหนิ และไร้เดียงสา ลองคิดถึงสิ่งนี้ดู จากนั้นในเอเฟซัสบทที่ 1 ข้อที่ 4 พระองค์ตรัสว่า ตามที่พระองค์ได้ทรงเลือกเราในพระองค์ ก่อนการวางรากฐานของโลก เพื่อเราจะบริสุทธิ์ และปราศจากตำหนิต่อพระพักตร์พระองค์ ด้วยความรัก เอเฟซัสบทที่ 1 ข้อที่ 4 ฉบับ NKJV ฮาเลลูยา ในอพยพบทที่ 19 เมื่อโมเสสนำผู้คนมาจากค่ายไปพบพระเจ้า พระคัมภีร์บอกเราว่า พระเจ้าเสด็จลงมาบนภูเขาซีนัย ด้วยการสำแดงฤทธิ์อำนาจที่น่ากลัว นั่นคือภูเขาสั่นสะท้านเป็นพักๆ มีควันพวยพุ่งออกมา มากเสียจนที่ประชาชนตัวสั่นต่อพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าแค่เหยียบขึ้นไปเท่านั้น และมันก็ถูกบอกประกาศว่าเป็นภูเขาที่บริสุทธิ์ การทรงสถิตของพระองค์ทำให้มันบริสุทธิ์ ตอนนี้ลองนึกถึงข้อเท็จจริงที่ว่า พระองค์ไม่ได้สถิตอยู่บนภูเขา แต่ทรงสถิตอยู่ในคุณ ฮาเลลูยา คุณบริสุทธิ์ยิ่งกว่าภูเขาซีไน จึงไม่น่าแปลกใจที่พระองค์บอกเราในเอเฟซัสบทที่ 5 ข้อที่ 25-27 ว่า พระคริสต์ทรงประทานพระองค์เองเพื่อเรา คริสตจักร เพื่อพระองค์จะทรงชำระเราให้บริสุทธิ์ และชำระเราด้วยการล้างน้ำโดยพระคำ และนำเสนอเราต่อพระองค์เอง อย่างมีพระสิริ ไม่มีจุดด่างพร้อย หรือรอยเหี่ยวย่น หรือสิ่งดังกล่าว แต่เพื่อให้เราบริสุทธิ์ปราศจากมลทิน สาธุการแด่พระเจ้า ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณที่การทรงสถิตของพระองค์ อยู่ในข้าพระองค์ ซึ่งทำให้ข้าพระองค์บริสุทธิ์ ไม่มีที่ติ และไร้ข้อตำหนิในสายพระเนตรของพระองค์ ข้าพระองค์เดินในความสว่างแห่งความจริงนี้ และครอบครองเหนือความบาป ซาตาน และสถานการณ์ต่างๆ ข้าพระองค์ได้รับชัยชนะตลอดเส้นทาง รับใช้พระองค์ด้วยความชื่นชมยินดี ในความรัก ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า เมื่อสมัยโมเสส พระเจ้าได้เหยียบขึ้นไปบนภูเขา และมันก็ถูกเป่าประกาศว่าเป็นภูเขาที่บริสุทธิ์ และวันนี้พระองค์ไม่ได้สถิตอยู่บนภูเขาแล้วค่ะ แต่ทรงสถิตอยู่ในคุณ ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้านะคะ นั่นหมายความว่าคุณบริสุทธิ์ยิ่งกว่าภูเขาซีไน เพราะพระองค์ได้ทรงชำระคุณให้บริสุทธิ์ และชำระด้วยการล้างน้ำโดยพระคำของพระเจ้า นั่นหมายความว่า คุณไม่มีจุดด่างพร้อย หรือรอยเหี่ยวย่นอีกต่อไปค่ะ บาปต่างๆ หรือความชั่วต่างๆ มารซาตาน และสถานการณ์ต่างๆ ไม่สามารถอยู่เหนือคุณได้ ดังนั้นจงตระหนักรู้สิ่งนี้ในชีวิตของคุณ และรับใช้พระองค์ด้วยความชื่นชมยินดีตลอดไปนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโต